ขัดได้น้ำตาจะไหล ขัดไม่เลื่ออะไรเลยเลยแต่พระย้อย ก็ไม่ได้เป็นพระนะเป็นพระก็ใส่จีวรตอนเช้าบิณฑบาต
ขอพระทบไอ้เฮียนี่ยังนัก
พี่นี่ปิดทองมาทุกวัดเลยใช่ไหม มีแต่พระปิดทองนี่ปิดทองยาวมาเลยนะเปลี่ยนเรื่อง มีพ่อท้วมไหม
เออมันชอบรู้เพราะอะไรกัน
พ่อท้วมเขาโบสถ์พ่อเปี้ยม เกาะหลัก
Just kidding ค่ะคุณย่า
ว่า คัดพระแพงไปขายแล้วใช่ไหม
Come on, lights off, red alert. It's time to put in work, better now. Another sucker just got his feelings hurt. Try to diss, but got exposed and sunburnt. Time to shine on him, drop a rhyme on him. Had a line, I might have to pull a nine on him. Time to grind on him. Sweat it out if you got something deep.
ก็อีกบ้านหนึ่งนะครับก็
ไปดูมาแล้วสองบ้านสามบ้านซื้อมาแล้วสามบ้าน
นะ ซื้อไป3บ้านแล้วนะครับวันนี้ก็บ้านที่4บ้านที่4
ในที่สุด ในที่สุด
มีอะไรออกมาเลยนะครับก็ประมาณนี้อาจจะมีอีก นะครับอาจจะมีอีกเดี๋ยวเรามาดูกันก่อนแต่ว่าผมชอบมากนะหน้าพระบ้านตรงนี้ประหลอดแห้งๆมันบ่งบอกความเป็นธรรมชาติของพระบ้านจริงๆไม่ใช่พระบ้านเสียนพระบ้านเสียนนี่บางทีอาจจะมีเก๊ปนบ้างอะไรบ้างเนาะก็อย่าลืมนะ
ไหน ดูที่ นี่ไม่เสียนะ
พระบ้านจริงมีของจริงของจริงชอบ
ก็เอามา
สมัยรุ่นๆเลย
ครับ
เนี่ยโดนยิงไม่ออก
ตั้งแต่สมัยรุ่นๆเลยนะ
ยิงไม่ออก
ไม่มีพ่อเปิ้ลรุ่นแรกมั้งเหรอ
โอ้โหเอาไปล้าน
เขามารู้กี่สิบคนแล้ว
หลานมาเอาไปหมดไม่ใช่ใครหรอกนะหลานเขาอะ
ร้านมา
ใช่
ที่ผมดูนะก็ยังจะอาจจะไม่มีอะไรนะแต่เราก็ดูก่อนเนาะ เหมาได้เหมาซื้อได้ซื้อเป็นชิ้นได้ซื้อนะครับ
โดนยิง63ปอกยังไม่เข้าเลย
ไม่เขาเลยนะ
จริงเหรอครับแขวนอะไรอ่ะ
จริงๆโชว์ฉันก็เลย
นะ
ลุงแขวนอะไรคุณตาแขวนอะไร
นี่ถ้า ให้ดูเขามี
โอ้สมัยพ่อของไฮไลท์นี่ไงกี่สิบปีนะ
ละเอียดมาเลยรู้นะแหละในต้อง
โดนยิงเท่าไหร่นะ63นัดเนี่ยนะ
4-1
4-1ด้วย
สี่ซ่องอยู่นี่ซ่องยิงรวมอย่างเงี้ย
2-1 ก็ตายแล้วลุง โอ้โห
ยิงพอมาถูกสวรรค์เศษนั่นแหละรางวัลเนี่ย
8 ศพ โอ้โห
ระหว่างที่โตเนี่ย
ถึงวันด้วย
ดูเดี๋ยวอายุป้านี่ยังผมตั้งอยู่เลย
ใช่ยังหล่อเลยอ่ะ
โอ้โห
อายุเท่าไหร่ครับปีนี้
87
87โอ้โหอยู่ไว้ได้สัก200 ปีลุง
8 ศพอ่ะ
โอ้โหสุดยอดเลยอ่ะ
ขามัน8 ศพแล้ว
แต่ผ้าอาจจะไม่ค่อยมีอะไรเนาะ
ขามัน8 ศพเลยศพที่เก่าที่เป็นเรานี่แหละ
นี่ผ่านแล้วจะพาไปไหม้คนเอาไปหมดแล้ว
นักเลงก็ ดูในน่ะดูในหมดในนั้นน่ะ
60โอ้ยเก่าจริง
60 ปอกยิงตำรวจ
60 นัดยิงไม่เข้า ตำรวจใช่ไหมลุง
ไม่ใช่ตำรวจแล้ว
41อะนะ
ชาวบ้าน
อันนี้ลุงพอรู้ไหมกูไหนอะแต่มันแท้แน่นอน
มันสี่คน มากู้ได้มันได้แล้วก็ชวดนะ
กูไหนฮะ อ๋อเป็นมรดกตกทอด
ให้ชวด
ขายปะ
มาก้งมาเสีย
ขายไหม
น้อย
ปล่อยหนูเท่าไหร่
ฮะ
ปล่อยหนูเท่าไหร่
เราดูให้ใส่ไปแล้ว
โอ้ย60 นัด
โอ้
พี่
ไม่ใช่10 นัด
แต่จะลองนะจะลอง
ซบ
ไปเอาปืนในรถ
60 ปอก
ติเก่ามันเป็นเรา
คนมาดูเยอะแต่ไม่ดูกู้
คนมาดูเยอะ
เก่าจริงเก่าจริง
ตอนที่ว่า
แต่เขาดูไม่รู้กู้อ่ะ
ตอนที่เขายิงกัน
ถ้ารู้นี่นะ
เขาที่เขาหยิบไปนะคือพระที่รู้และขายได้
ที่ยิงกันนะ
หรือนี่ผ่านมานี่เสียมเลยยิบลูกหลานหลักหมด
หลานเขาเนี่ย
อ๋อลูกล้าน ไม่ต้องเซียนนะ
หลานเป็น หลานเป็นหลานเป็น
กูรู้จักกูหยิบ
ลูกหลานเนี่ย
พระไม่มีทุนเท่าไหร่ก็ขายได้ นี่สโลแกนเขาพระไม่มีทุนเดี๋ยวขอไม่วะ อ๋อ ผมมาไม่รู้กุนะแต่ว่า ผมซื้อศรัทธา กี่นัดนะบอกผมก่อน
63
63
63 ปอกอย่างที่นัดอะ
โดนตัวไหมโดนตัวไหม
ไม่โดนถ้าว่าเทศนั่นแหละยิงที่วัดตะโกเนี่ย
เขายิงตายเลยเพิ่งมันตายไปคน
ไป สืบท่ามกันดูสิ
ถามในแถวเดียวเขารู้หมดเลยประวัตินะ
เป็นตำนานเลยนะ
คนมาดูเนี่ยเต็มหมดเลยลง
นัดที่64พี่ลอง
นี่
ปัดเลยรีบปัดเลยนัดที่64ครับ
เลยพระใครมีลูกซองยิงไม่ถูกยิงลูกซองนะ
ลูกซองมันบานนะ โอ้โห
เหลือเชื่อจริงๆ
ยิงออกแต่คือไม่มีโดน
ไม่โดน ยิงวัน
สุดยอด
นอนกลางถนนไม่โดนอ่ะทิ้งอยู่บนถนนนะ
หมอบอยู่นะ
อยู่บนถนนนะ
อยู่บนล้น
หมอบ
ไอ้พวกนั้นอยู่กลางเนี่ยอยู่บนถนนนะรถสลีอ่ะ
เราทางโน้นนี่
ดูนัดเดียวกูโบป้าแล้ว
ได้
นัดเดียวก็ตายได้แล้ว
วันนั้นนี่ เขาบอกว่ายิงกันเป็น10 คนน่ะ ลูกกระสุนปืนไม่ต้องนับ ผมไม่ได้ไปรอด
ไม่ตาย
ไม่ได้ไป
ก็ไม่ตายไงไม่ได้ไป ไอ้ที่ไปตายหมด
ผมมา3-4 คนผมคนเดียว
ไอเราเนี่ยรอเขารู้กันทุกวันอยู่แล้ว นะไม่ต้องส่องนะครับดูพระนะว่ามีอะไรบ้างเวลาเป็นเจอพระบ้านเนาะเพราะฉะนั้นน่ะพระจัดฉากอะพระหน้าเซียนเนี่ยผมรู้ จากประสบการณ์การเหมามาแบบไม่ต้องนับนะ ไหนพ่อน้อยผมยังไม่เห็นพ่อน้อยสักองค์เลยเห็นแต่พ่อน้อยย้อนยุค
โอ้หมดแล้วหัวน้อย
ลูกหลานเอาไปหมดแล้ว
ทางว้าเหลือพระไหม
เดี๋ยวทำไม
พระเก้าไปหมดแล้วโอ้ยไอ้ต้อยมันก็เก่งไม่ใช่ไม่เก่ง
เทพคัดไม่ได้เทพแต่ว่าถ้าไม่สนิทจริงไม่ได้เป็นลูกหลานจริงอ่ะคงไม่ได้มาคัดพระได้ออกไปได้ขนาดนี้หรอก
เขาให้หมดใครมาเอาเขาให้หมดใครเอาไป
ชุดนี้ไม่ได้ออกเลย
มีชุดนึงเลย
เออชุดก็
เห็นไหมยังมีชุด
ออกเลย
ไม่ได้ให้เอาออกคือเขาแอบ
อยู่ในตู้เก็บเลย
อ๋อ
เขาไม่ให้เอาออกแต่มีคนมาหยิบไป โอเค
รู้เรื่อง
มีอะไรก็เก้ามั้งเรา
รู้เรื่องได้มาแล้วเดี๋ยวช่วยซื้อ มาแล้วเดี๋ยวช่วยซื้อขายได้ขายไม่ได้นั่นอีกเรื่อง
ไม่ใช่คนเก๋นะ พระคุ้มครอง
นี่สภาพไม่มีพระ
คุณลุงบอกคุณลุงไม่เก๊เขายิงกันตั้ง60 นัด
ผมยิงมันตาย ไอ้ผมลงไปมันครอบแทงผมยิงตายเลย คน
ก็เนี่ยพยายามช่วยซื้อลูก
เหลือแต่ไม่ไหม้ พระเก้าไม่เหลือแล้ว
เราพาเก้าไปไหนหมดล่ะ
ปกหลักไปหมดแล้ว
แล้ว
บินทบาท
ผมว่า มันไอ้รูโบโบ้ที่ไม่มีพระเนี่ย
ก็บอกว่าเขาไม่ได้ให้แต่มีคนมาแอบดูเฉย
แอบดูไม่ได้ลงมาเลย
แต่มีคนแอบไปดูก่อน
มาเอามาแน่ลงมาเลย
บินทบาทหมดแล้ว
นี่ดูยังไง
ดูแล้วไม่มีอะไรครับอ๋อไม่ได้ให้ใครดูเลย ไอ้ส่วนแอบเอาไปก็ส่วนแอบเอาไป รู้เรื่อง
ชุดนี้อยู่ตู้อยู่ข้างบนใช่ เพราะว่างัดลักงัด
ปิด
โอ้ยังมีคนรักงัดอีก
ลักงัดตู้แตกมาเลยนะ ผมตกบ้านไม่สบายก็เลยไปโรงพยาบาล
มีขันเงินมา
มีของเก้าอะไรมั้งมีดเมิดมีไหมมีเก้าเก้าอ่ะ
มีดมืดอะไรเงี้ย
ของเก่าของโบราณ
ปืนไม่ต้องเอามานะ เที่ยว
ไม่มีใครมาเลย
อ๋อวัดน้อยเจริญสุข อ่ะพี่ อันนี้เท่าไหร่คุณลุงเนี่ยเอาช่วยซื้อไปก่อนมาแล้ว อยากได้เท่าไหร่อ่ะ อยากได้เท่าไหร่
อยากได้2 ล้าน 2 ล้าน 2 ล้าน 2 ล้านนะดิ
คุยขยะหาเศษอาหารกินทุกวัน
ก็ตามที่คุณลุงว่านะก็ช่วยซื้อคุณลุงไป นะครับไหนๆมาแล้วคุณลุงบอกว่าให้ฟรีเขาไปเยอะเอ้ยไม่ได้ให้ใครดูแต่ที่เขาไปเอาไปไม่รู้อันนั้นอีกเรื่องนึง ค่ายเอาตังค์ใช้มั่งดีกว่า
ปลาจระเข้ป่ะปลาจระเข้
ปลาจระเข้
เอาไหม
อร่อยปะล่ะ
เอาเลี้ยงดูพี่
โอ้โหกว่าจะทำบ่อเสร็จปลาตายหมดแล้ว ครับขอบคุณมากครับคุณลุงครับโอเค นะครับก็อย่าลืมนะครับเปลี่ยนมาเครื่องเป็นเงินสดนะครับ 092-8375218 add ไลน์มาดูหน้าร้านก่อน เก่าจริงได้ตังค์ นะครับวันนี้เราลาไปก่อนครับ
สวัสดีครับ
อย่าลืมพบกับไลฟ์สดพระเครื่องของผมวันจันทร์ถึงวันศุกร์ 4 โมงเย็นถึง 1 ทุ่ม เดี๋ยว อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe Channel น๊อต ดูไบ ด้วยนะครับ